Køb godt, køb billigt til hele.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้วนะคะ ประเทศไทยเนาะ ประเทศไทย ประเทศไทย เรื่องราวอะไร เรื่องราวอะไรนะคะ นะ ฝรั่งต่างชาติ ไปดังในประเทศไทยอีกแล้วนะคะ จากเรื่องเก่ายังไม่จบดีเลยนะคะ เรื่องอ่าสามีฝรั่ง ไปเตะหมอไทยนะคะเนาะ ก็มีคนทำคลิปมาหลายๆคลิปนะคะ ป้าโมนาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป ก็แค่คลิปเดียว เขาจะจามพี่น้อง มีมาอีกแล้วอะ ข่าว กระเทยไทยนะคะ กระเทยไทย ป้าโมนาพูดชื่อภาษาอังกฤษกลัวพูดไม่ถูกนะคะ มันมีชื่อตัวย่อ L อะไรนี่แหละ แอล จี บี ที อะไรนี่แหละของเขานะคะ <coughs> ก็ขออภัย พูดไม่พูดเอ่อเขาเรียกว่าจำตัวอักษรไม่ครบนะคะ ก็มีเรื่องมีราวตบกันนะคะ ที่สุขุมวิทเนาะ จากเรื่องเดิมคือ สองคน โดนตีหน่อยๆนะคะ โดนตีหน่อยๆกระเทยไทยสองคนนะคะ จากเรื่องเริ่มต้นกระเทยไทยสองคนที่ป้าโมนาฟังเมื่อกี้นะฟังข่าวนะคะ กระเทยไทยสองคนนะคะ เดินผ่านแล้วก็อาจจะมีปากมีเสียงกัน ไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ แต่ส่วนตัวนะป้าโมนานะป้าโมนาชอบชอบกระเทยนะคะ ชอบเอ่อ ชอบสาวสองนะคะ เนาะชอบสาวสองป้าโมนาว่าอยู่กับพวกเขาแล้วมันมันสนุกดีนะคะ แต่มันก็มีทั้งกระเทยที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวแล้วป้าโมนาชอบนะชอบชอบพวกเขานะคะ โมนาว่าพวกเขาสวยดีนะโมนาว่าพวกเขาน่ารักบางคนก็น่ารักบางคนก็เหมือนผู้หญิงเลยนะคะ เหมือนเหมือนสวยเหมือนผู้หญิงเลยเนาะบางคนอะเนาะ แต่พอมาฟังเรื่องนี้แล้วนะคะ กะอะไรก็แล้วแต่นะคะเนาะ กระเทยสองคนเป็นเหตุนะคะสองคนตอนนั้นตอนแรกสองสองต่อสี่สองต่อหกใช่ไหมคะสองต่อหกเนาะ เขาก็ให้ไปเคลียร์ก็ก็ไปเคลียร์กัน พอไปเคลียร์กันแล้ววันหลังก็ยังมีกันอีกนะคะ ไปเจอกันในร้านอาหารต่อไปก็เป็นหกต่อสิบห้านะคะ กระเทยไทยหกคน กระเทยฟิลิปปินส์สิบห้าคนนะคะ สิบห้าคนบวกบวกตำรวจพูดคำว่าสิบห้าคนบวกบวกนะคะ ก็อย่างถ้าว่ากระเทยไทยเราเองก็พูดก็คือ อ่าหกต่อยี่สิบประมาณนั้นนะคะ กระเทยไทยเจ็บไปห้าแหม กระเทยไทยเจ็บไปห้าแหมกระเทยกระเทยพวกเขาก็ต้องเจ็บมั่งแหละ แต่เพียงแต่ว่า มันก็ มันก็ไม่กล้าหาหมอไหม ถ้ามันเจ็บมันไม่กล้าหาหมอไหมแต่เขาก็ให้ไปเคลียร์นะคะ อีกทางหนึ่งก็ไปเคลียร์กันอีกทางหนึ่งก็นัดเจอกันอีกทางหนึ่งอยู่ที่โรงพักที่ฟังเมื่อกี้นะ ไอ้กลุ่มที่ไปเคลียร์ก็ให้ไปเคลียร์กันที่โรงพักนะคะ ไอ้กลุ่มที่นัดรวมตัวกันที่สุขุมวิทก็เจอกันที่สุขุมวิทนะคะก็มารุมมาตุ้มกันจนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ อย่างอื่นไกลก็แล้วแต่เนาะป้าโมนาก็อยากจะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องเหมือนเรานะคะเหมือนป้าโมนาเนี่ยป้าโมนามาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ป้าโมนาก็เหมือนคนต่างด้าวเหมือนกันนะคะ แต่เรามาทำงานในพื้นที่เขา ในพื้นที่บ้านเขาเราจะต้องไม่ดูถูกเขาเราจะต้องไม่เหยียดเขานะคะ แต่นั่นฟิลิปปินส์มาทำงานในประเทศไทยมาในวีซ่านักท่องเที่ยว นะคะ มาในวีซ่านักท่องเที่ยว แล้วพวกคุณ แล้วอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งพี่กระเทยรุ่นพี่รุ่นพี่ที่เขาจะเรียกว่ารุ่นแม่รุ่นแม่กันนะคะ เขาบอกว่ารุ่นก่อนๆฟิลิปปินส์พวกเราก็คือเรารู้เรารู้ว่าเขาทำงานหรือเขามาทำอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ยุ่งกับกันนะคะพี่กระเทยรุ่นแม่เขาพูดนะคะไม่ยุ่งกันแต่มาสามเดือนอีกกลุ่มนี้แหละเขาเรียกกลุ่มอะไรถุงน่องนวลถุงน่องขาวอะไรของเขาอะนะคะ มารุ่นนี้เขารู้สึกว่ารุ่นนี้จะกลาง เอาอีกแล้วต่างชาติไปกลางในประเทศไทยอีกแล้วนะคะ พอไปกลางในประเทศไทย ทำไมทุกคนว่าดูเหมือนรอดแต่พวกเรามาอยู่ต่างประเทศไม่กล้ากลางในต่างประเทศนะคะ ถ้าเรากลางในต่างประเทศ ป้าโมนาคนไทยถ้ามากลางทาง ทางต่างประเทศมีแต่เขาให้ส่งกลับเลยนะแล้วไม่มีสิทธิ์ได้เข้ามาประเทศเขาอีกเลยนะคะ ประเทศไทยเราไม่พอกลางในประเทศไทยเดี๋ยว เรื่องจบก็กลับเข้ามาใหม่ได้นะคะ ต่างประเทศนี่เขาระบุเลยกี่ปีกี่ปีไม่ให้เข้ามา ในประเทศเขานะคะ แล้วนี่เสียงว่าไอ้ที่ลุมตบกันน่ะ หกต่อยี่สิบเนี่ย หกต่อยี่สิบเนี่ย มันมีคนหนึ่งที่เป็นตัวต้นเรื่องคือสี่คน แต่สองคนน่ะโดนจับอยู่แต่อีกสี่คนหายไปแล้วนะไอ้อีกเอ่อ สิบกว่าคนหายไปหมดแล้วนะคะ มาในวีซ่าท่องเที่ยวแต่มาหายืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็เป็นโรงแรมนั้นๆที่พวกเขาอยู่ แล้วพวกเขาอ่ะกระเทยฟิลิปปินส์ก็จะพูดว่า พวกเธอห้ามมาเดินตรงนี้ตรงนี้เหมือนเขาคิดว่าเป็นพื้นที่ของเขามั้งนะคะ นี่ประเทศไทยนะคะ นี่ประเทศไทยนะ พวกคุณอย่าคิดว่าคุณมา พูดถึงการเข้าก็ผิดแล้วที่เข้ามาในวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวสามเดือน วีซ่าท่องเที่ยวสามเดือน แล้วตอนเนี้ย ขนกระเป๋าขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้ว ไม่รู้ออกนอกประเทศไปหรือยัง นะคะ จับใครไม่ได้ ไอ้ที่จับได้ก็ไม่ใช่ตัวหลักนะคะ ไอ้ที่อยู่นั่นก็ไม่ใช่ตัวหลัก คือคือหมดคำจะพูด จะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็เนาะเจ้าหน้าที่ของเรามันก็อาจจะน้อยนะคะ เพราะว่าลุมมาลุมมาตุ้มกันเป็นสิบยี่สิบคนล่าสุดนะนะที่ว่าตบตบตีตีกันนะนะ นั่นแหละ ป้ามนาก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเออ ที่พวกเขามากางในบ้านเรากางได้นะ ขนาดพูดแล้วก็ ฝรั่งฝรั่งคนเก่า ฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์เหรอเออฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ จากกรณีอรไทยที่ว่าฆ่าอรไทยนั่นก็สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน แล้วก็มากรณีนี้หมอเตะ เตะหมอนะคะ แต่เขาบอกเขาไม่ได้เตะเขาบอกเขาลื่นล้มเนาะ มากลางอีกนะคะ กลางในบ้านเรา แต่กลางในบ้านเขาทำไมบ้านเขาทำไมเขาไม่กลางเองอะทำไมไม่กลางในประเทศเขาไม่กล้ากลางนะคะ ในประเทศเขาแค่เสียงดังเกินเวลาก็โดนจับแล้วนะคะโดนเตือนแล้วนะคะ แต่นี่ไปลงไม้ลงมือกับผู้หญิงนะคะหน้าตัวเมียชัดๆนะคะ เนาะ คือพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ โมนาก็ยังคิดว่าพวกเราอ่ะมาอยู่ต่างประเทศพวกเราก็ยังอ่ะเคารพ เคารพในในกฎกติกาของเขานะ ไม่กล้าไปไม่กล้าไปว่าไม่กล้าไปด่าไม่กล้าคือไม่กล้าไปสวนหมัดหมัด ไม่กล้าไป ไปทำร้ายร่างกายกันน่ะเพราะว่า แต่ก็อย่างว่านะคนเรามันอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะ เพราะว่านั่นเขามากันแวบๆแต่เรามาในฐานะอ่าเป็นคู่สมรสหรือว่ามาในฐานะภรรยาอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้ามีเรื่องอะไรกับใครนะคะ แล้วเราก็คิดว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวแต่ตรงนั้นเขา ที่ประเทศไทยนะเขาคิดว่าเขาไปทำงานเขาไม่สน เขาคิดว่าเขาไปทำงานแต่ เขาก็มาผิดนะคะเขาไปไปในฐานะวีซ่าที่ฐานะท่องเที่ยวแต่เขาไปทำงานอันนั้นคือเขาผิดแล้วตอนนี้เขาหนีไปแล้วอ่ะ เออไม่ทันเขาแล้วนะคะไอคนที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวตั้งตัวตี แท็กซี่มาเอาขนกระเป๋าไปสุวรรณภูมิแล้วอ่ะ เตรียมบินแล้วอ่ะ บินหนีไปไหนหรือว่าออกไปไหนนะคะแต่แท็กซี่บอกว่าแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิเนาะ เรื่องของกระเทยนะคะ ที่ฟังข่าวเมื่อตะกี้เนาะ เออก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวนะคะแต่กระเทยไทยเขาก็อยากไปเคลียร์นะ เขาก็อยากไปเคลียร์นะคะ แต่ถ้าคุณพูดคำว่า ห้ามคนไทยไปเดินซอยนั้นซอยนี้ซอยนั้น มันเหมือนการที่ว่านี่มันพื้นที่ประเทศไทยทำไมเราจะเดินไม่ได้ในเมื่อเป็นประเทศของเรา คุณจะมาห้ามเรามันไม่ได้นะคะ คุณจะมาห้ามเราเดินไม่ได้ คุณเอาอะไรมาห้ามคุณไม่ใช่คนไทยนะคะ อย่ามาห้ามอย่ามาหืออย่ามาอือ ก็ดีแล้วที่น้องๆลูกๆลูกๆหลานๆที่อยู่กระเทยไทยนะคะที่อยู่ประเทศไทยที่เขารักกันนะ ดีด้วยแต่มันอาจจะก็ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็อาจจะเป็นอีก นะคะพูดถึงเรื่อง ระหว่างอย่างนั้นเลยนะคะเรื่องเรื่องก็พอจะจะเป็นเรื่องเป็นราวกันได้อยู่นะ เนาะ ยังไงยังไงก็ขอให้ จับคนจับตัวจริงๆที่ ที่ที่ทำร้ายร่างกายกระเทยไทยได้นะคะเนาะก็ขอเป็นกำลังใจเดี๋ยวป้าโมนาจะตามข่าวแล้วป้าโมนามาเล่าอีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้ป้าโมนาก็แค่นี้แล้วกันนะจ้าถึงที่ทำงานแล้วจ้า